เรื่องของตัว Cardano นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวผมอัปเดตตัว total lock value ของตัว DeFi Llama นิดหนึ่งนะครับ ก็ณปัจจุบันของตัว total lock ของ Cardano อยู่ที่ 156 ล้านนะครับ US นะครับ ซึ่งคนที่กินส่วนแบ่งตลาด domination ก็คือ MinSwap เช่นเดิมนะครับ อยู่ที่ 33.79% นะครับ DEX ไม่ได้มีเพิ่มอะไรมา แต่วันนี้จะมีอัปเดตข่าวสารเรื่อง DEX นิดนึง ก็จะมีเรื่องของตัว testnet ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง ต่อมาเป็นเรื่องของตัว Wanchain เนาะตัวนี้เป็นออกตัว Public Bug Bounty นะครับ ก็คือเปิด testnet ให้ร่วมกันเข้าไปทดสอบนะครับของ testnet ในการ bridge Cardano เหรียญออกไปสู่ chain Layer 2 นะครับ หรือ chain อื่นๆ นั่นเอง เป็นการ bridge นะครับ ซึ่งก็สามารถเข้าไปร่วมได้ ซึ่งใน ข้อมูลนะครับก็คือช่วง test period ตัวนี้ก็จะให้ reward ด้วยนะ ใครที่เข้าไปร่วม test ใน Cardano ตัวนี้นะครับใน Y Chain นะ Wanchain เนาะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงวันที่ 18 เมษายนจนถึงวันที่ 8 พฤษภานะครับ ก็สามารถไปเข้าร่วมได้ reward จะอยู่ประมาณ 10 ถึง 1,000 ADA นะครับ มูลค่าของ ADA เนาะเข้าไปนะครับ แล้วก็หรือจะเป็นเหรียญ WAN นั่นเองศูนย์ประมาณ 10 ถึง 10,000 นะครับ โอเคเนาะแล้วก็เรื่องของเหรียญที่จะใช้บน testnet ก็จะมีลิงก์ตามนี้ลองไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เผื่อว่าจะได้มาฟรีๆช่วง test นะครับ ถ้าใครว่างๆก็ลองไปเล่นดูได้เนาะ ส่วนตัว Wanbridge ตัวนี้ก็แน่นอนมันได้ทั้ง cross chain ที่เป็นโทเค็นนะครับรวมถึงตัว NFT ก็สามารถที่จะไปลองเล่นดูได้นะครับ ว่าจะไปจาก chain ไหนได้บ้าง อันนี้ส่วนตัวยังไม่ได้ลองนะครับ connect ผ่าน MetaMask นะครับ ลองไปดูแล้วกัน ว่างๆ ลองทำดูได้ผมว่าของฟรีของฟรี อารมณ์กึ่งๆ AirDrop นะครับ แล้วก็ทำไมตัว Wanchain ถึงมีบทบาทในการทำตัว cross chain ของ Cardano นะครับ ก็ถ้าสังเกตเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาจะทำตัวเป็น node ไว้ bridge อยู่ละข้ามไปที่ chain blockchain B เนาะไอที่เคยเล่าไปในตัว Cardano The Series ก็จะมีรูปนี้อยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งตัว Settlement Layer ของตัว Cardano ยังไงเป็นซอสข้ามไปฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถไปบล็อกเชนอะไรก็ได้นะครับ โดยผ่านตัว Wanchain ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวช่วย 1 ตัวช่วยแล้วกัน จริงๆ มันมีวิธีหลาย ๆ วิธีนะครับของ Cardano ที่เตรียมไว้นะครับหนึ่งในนั้นคือวิธีนี้นะครับ ต่อมาอย่างที่ MinSwap อย่างที่บอกว่าเขาเองมี total lock value อยู่ประมาณ 33%ที่เป็น dominate อยู่นะครับของ total lock ของ Cardano นะครับตอนนี้มีข่าวเพิ่มเติมมาว่าเดี๋ยวเขาจะมี add ตัว new feature ใหม่ๆเนาะเข้าไปนะครับ เกี่ยวกับพวก limit order ซึ่ง Limit Order หรือพวก Order Book ทั้ง หลาย ๆ อย่างเนี่ย อย่างที่ผมเล่าใน Injective Coin เนาะที่ผม อยู่ใน episode ใหม่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ในอนาคตของตัว DEX ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า พยายามจะทำ non custodial คือไอ้ที่เป็น DEX เสียบ wallet ของเราเองเป็นเงินของเราเองไม่ขึ้นอยู่กับ centralized exchange เนี่ย ยังไงมันต้องทำตัวเองให้หน้าตารวมถึงฟีเจอร์เนี่ยมันเหมือนกับ Binance ให้มากที่สุดแล้วกัน Binance มีอะไรมันก็ควรจะต้องทำได้แบบนั้นนะครับ ฉะนั้นโลกอนาคตก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมเช่นเดียวกันนะครับ MinSwap ก็ออกมาเกี่ยวกับ Margin Trade ด้วย ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจับตาเหมือนกัน เพราะ MinSwap ก็ถือ Dominate อยู่ตั้ง 33%นะครับ ก็น่าจะมี เงินหลั่งไหลเข้าไปเทรดมากขึ้นนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ต้องบอกงี้นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องตัว Flag Flag Finance นี่คือ เขา ออกมาเป็น testnet เนาะเขาบอกว่าเขาคือ RealFi Platform เนาะ RealFi Platform ของตัว Cardano RealFi คืออะไรก็คือเงินของโลกความเป็นจริงอ่ะที่จะเทรดเข้านะครับ คือเขาจะมีmobile แบบแอปพลิเคชันแหละนะครับ ในการยืมในการจ่ายนะครับ รวมถึงการ earning แล้วก็ swap crypto กับ fiat นะ ก็คือ on ramp เทคโนโลยีนั่นเอง ก็คือการเอาเงิน fiat วิ่งเข้ามาคริปโตอย่างไรนะครับ ผ่าน wallet ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ เปิดให้ทดลองเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไร แต่ว่า โดยส่วนตัวมองว่ามันน่าจะเป็นจุดดีนะครับของตัว Cardano ที่จะมี RealFi จริง ๆ เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ ถึงแม้แพลตฟอร์มอื่นก็อาจจะมีเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ แต่ว่า Cardano อย่างที่บอกว่า ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอน bull run คนเข้ามาใช้เยอะๆ แอปพลิเคชันส่วนใหญ่อยู่บน testnet นะครับ ต้องบอกงี้ แล้วถ้าเกิดเป็น mainnet เมื่อไหร่ก็น่าจะทำให้เกิดการ adopt มากขึ้นนะครับ ซึ่งของเขาเองเนี่ยเขาบอกว่า ใหญ่ ๆ เลยเขาคือมีการ staking เพื่อรับผลตอบแทนเนาะ ให้กู้ยืมนะครับ รวมถึง fiat deposit เนี่ยก็สามารถเอา bank transfer เข้ามาได้นะ เป็น payment gateway ได้ด้วยนะครับ อาจจะบัตรเครดิต บัตรเดบิตต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ price feed exchange ต่างๆนะครับ เข้าไปด้วย รวมถึง SMS Automatic อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเนาะ ก็อาจจะมีเรื่องของอีเมล SMS เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว custodial นะครับ ก็มีการวิ่งเข้าไปในแต่ละบล็อกเชนอื่นๆ ก็สามารถโอนเงินเข้ามาที่ wallet ตัวนี้ได้ด้วย นะครับ แล้วก็ payment อย่างที่บอกนะครับ พวก credit card สามารถถอนออกไปไปเป็น fiat ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำตัวเป็น on ramp on off ramp เนาะ เข้าออกตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Flag Finance ในอนาคตก็น่าจะทำให้ Cardano มีการ adopt ใช้มากขึ้นนั่นเอง โอเค จบของ Cardano นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของตัว Luna Classic บ้าง จบแล้ว Cardano เป็นไงบ้างฮะ คุณอาร์ต ฟังข่าวอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบ ก็ยังใช้อยู่ดี หรือว่า เออเออก็ดีมีเหมือนกัน
คือผมว่ามันเหมือนกับ <clears throat> คือมันดีหมดนะในเรื่องของการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าราคามันเหมือนมันรอมันมาจุดพลุอะ
อืมเดี๋ยวจะมีวิเคราะห์เน้นๆหน่อยไหม
แล้ว
Cardano นี่เหมือนจะขึ้นใช่ไหม ทรงมันดีไหม
ใช่ครับคือจริงๆผมยังมองว่าโดยภาพรวมก็ยังแข็งนะถ้าถึงแม้ว่าเขาจะปรับตัวลงมานะครับแต่ว่าโดยภาพรวมผมก็ยังมองว่าเขาก็ยังแข็งกว่าหลายๆเหรียญที่ปรับตัวลงมาพร้อมกับ
อืม
BTC รอบล่าสุดอะครับ
อืมโอเคก็นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันเดี๋ยวรอไปวิเคราะห์กราฟว่าเฮ้ยมันดูทรงเป็นยังไงนะครับเผื่อว่า บางคนยังไม่มีของอะไรจะได้ดูไว้ด้วยเนาะ โอเคต่อมา